Tech for you.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการติดตั้งโช๊คฝากระบะท้ายของ Ford Next Gen Ranger ซึ่งรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้ง Ford Next Gen Ranger แล้วก็ Next Gen Ranger Raptor ได้ด้วย ปกตินะครับฝาท้ายของ Ford Next Gen เนี่ยจะมีตัวผ่อนแรงนะเวลาเปิดนะครับ เวลาปิด นะเวลาปิดจะมีตัวผ่อนแรงนะครับ สามารถยกเบาๆขึ้นได้อะไรอย่างนี้ แต่เวลาเปิดจะไม่มีตัวไม่มีตัวหนืดไม่มีตัวหน่วง ถ้าเราวางนะ ถ้าเราวางก็จะ ตกมาแรงเลย ซึ่งวัตถุประสงค์ที่ผมจะใส่ โช๊คฝาท้ายเนี่ยนะก็เพื่อต้องการความหนืดนะครับ ให้เปิดช้าๆอะไรอย่างนี้นะ เพื่อไม่ให้ตกมากระแทกอะไรอย่างนี้ ตัวที่ผมซื้อมาจะเป็นโช๊คข้างเดียว ปกติเขาใช้ข้างเดียว ใช้สองข้างก็อาจจะหนืดไป นี้ก็จะมาติดตั้งให้คุณผู้ชมได้ดู ซึ่งคลิปนี้ผมจะติดตั้งอยู่สามอย่าง ก็จะมีตัว ตะแกรงกันหนู ตัวกรองอากาศ แล้วก็โช๊คฝาท้าย แล้วก็มีโช๊คฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับ จะติดตั้งอยู่สามอย่างเลยนะทำเป็นคลิปเดียวเลยทำให้คุณผู้ชมได้ดูสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังคิดจะซื้อโช๊คยี่ห้อนี้มาใช้ก็ดูเป็นแนวทางว่าลักษณะจะเป็นยังไงใช้ดีไหมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องมือด้วยนะครับ ตัว Ford Next Gen Ranger นะครับทั้ง Ranger Raptor ด้วย Everest ด้วย แล้วก็ Ranger ธรรมดา Wildtrak หรือว่า Sport ก็ว่าไป จะเป็นค้ำนะครับค้ำธรรมดาสำหรับฝากระโปรง จะไม่มีโช๊คเหมือนรุ่นก่อนเหมือนรุ่นปีก่อนๆตัว Next Gen จะเป็นค้ำธรรมดาเลย เวลายกก็ค่อนข้างหนักนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะก็อาจจะโอ้น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลย สำหรับคนที่ชอบเปิดฝากระโปรงบ่อยๆอาจจะดูแลเรื่องแบตเตอรี่หรืออะไรตรวจเช็คทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ก็อาจจะลำบากในการเปิด ผมก็อาจจะเปิดบางครั้ง แต่คิดว่าซื้อมาติดตั้งดีกว่า ปกติฝากระโปรงหน้านี่นะครับโช๊คฝากระโปรงหน้าจะมีมีสองตัวนะค้ำสองตัว ตะแกรงกันหนูตรงกรองอากาศของห้องเครื่อง ก็สามารถติดตั้งได้ทั้ง Raptor แล้วก็ Ranger แล้วก็ Everest จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติจะมีอีกสองตัวสองช่องนะครับ อยู่ตรงกรองแอร์ ตรงช่องแอร์นะ อันนี้ผมติดตั้งไปตั้งแต่ป้ายแดงแล้ว อาจจะไม่ได้ถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ตัวนี้ผมจะติดตั้งตรงนี้ให้ดูสามอย่างก็คือมีโช๊คฝากระโปรงหน้าแผ่นตะแกรงกันหนู แล้วก็โช๊คฝากระบะท้าย อุปกรณ์ทั้งสามอย่างผมได้ซื้อมาแล้วนะครับโช๊คฝากระโปรงหน้าเป็นยี่ห้อ aeroklas แล้วก็โช๊คฝากระบะท้ายนะก็เป็นยี่ห้อ aeroklas เหมือนกันใช้เดี่ยวนะอ่าแล้วก็ตัวตะแกรงนะครับกันหนูช่องกรองอากาศ เสียงไมค์อาจจะมีเสียงลมนะครับ เพราะวันนี้ถ่ายทำนอกสถานที่ แล้วก็อากาศเริ่มฝนจะมานะครับ ก็ทำให้มีเสียงลม แล้วก็ผมก็ลืมตัวกันลมของไมโครโฟนด้วยนะครับอาจจะทำให้มีเสียงอ่า เสียงลมเข้ามาในไมค์ก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าทีนี้มาดูเครื่องมือว่า เครื่องมือที่ใช้ในการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งสามอย่างนี้มีอะไรบ้าง อ่าก็จะมีครีมปากจิ้งจก อันนี้ไว้สำหรับหนีบตัวล็อกของโช๊คฝากระบะท้ายนะครับมีประแจปากตายนะใช้อยู่สามเบอร์นะครับมีสิบเจ็ด สิบสามแล้วก็เบอร์สิบ สามเบอร์นะ นี่ใครจะใช้ลูกบล็อกแบบ ก็แก๊กก็ได้อันนี้แล้วแต่ แล้วก็ต้องมีประแจดาวนะครับ ดอกจันหรือว่าเราเรียกประแจดาวนี่แหละใช้อยู่สองเบอร์นะครับอันนี้สำหรับตัวโช๊คฝากระบะท้ายแล้วก็ตัวตะแกรงกันหนูนะ มีใช้อยู่สองเบอร์นะประแจดาวคือ ที ห้าสิบ กับ ที สามสิบ นะครับอุปกรณ์มีตามนี้อุปกรณ์อันดับแรกที่ผมจะติดตั้งก็คือโช๊คฝากระบะท้ายของยี่ห้อ aeroklas นะปกติ เขาก็ให้เอกสารการติดตั้งมาอยู่แล้วนะครับก็ทำตามนะก็อ่านตามนี้นะติดตั้งไม่ยากนะครับเขาบอกทุกขั้นตอนเลยเนาะเนี่ย นี่ก็แกะออกมา จะมีอุปกรณ์ตัวโช๊คอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าใส่ฝั่งขวานะฝั่ง ด้านขวามือก็คือ R นะครับ ตำแหน่ง R นี่เอง ก็จะมี R นะมีพวกน็อต น็อตรองนะครับอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวอุปกรณ์ออกมาหมดนะครับมีอะไรบ้าง แผ่นเพลท ตัวนี้ ตัวโช๊ค แล้วก็พวก แหวน แหวนตัวล็อก แล้วก็ตัวยึดตัวแผ่นเพจ เอาออกมาเลย วางอย่างนี้ จะได้เป็นรูปเป็นสัดส่วนง่ายๆ อ่า นะอุปกรณ์ตามนี้นะครับสำหรับโช๊คฝาท้ายก็ใช้ตัวประแจดาว แล้วก็คีมปากตายเบอร์สิบสามแล้วก็ตัวคีมปากจิ้งจก คีมปากจิ้งจกนี้เอาไว้หนีบตัวไหนตัวนี้นะครับเขาจะมีสลักล็อกของเขาอยู่นะหนีบเข้าไปตัวล็อก ตัวนี้สองตัวก็เพื่อยึดแผ่นเพจตัวนี้เข้ากับตัวด้านข้างของกระบะนะครับมีแหวนนะแหวนดีแปะ มีแหวนดีแปะสองตัว ถอดน็อตประแจดาวตัวนี้ออกนะครับเนี่ยออกมาเพื่อจะง้าง เพื่อจะง้าง liner ออกมาใส่แผ่นเพจช่วงนี้นะ แล้วก็ถอดน็อต นะครับตัวนี้ ที ห้าสิบ น็อตดาวเนี่ยนะครับตัวนี้ออก ใช้ ที ห้าสิบ นะครับ ก็จะแน่นหน่อยนะครับถ้ายังไม่เคยเกะไม่เคยไขนะเนี่ยออกแล้ว ก็ทำการเก็บไว้ อ่านะครับตัวนี้ถอดออกมาแล้ว เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับเนี่ยใส่ตัวนี้ มีแหวนนะมีแหวนตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะอย่างนี้ ใส่ใส่แทนตัวนี้นะครับ นี่ต้องใส่แหวนนี้นะ ก็ไขมือด้วยก่อน ถ้าไขมือไม่ได้ก็ค่อยเอาประแจปากตานะครับ เบอร์สิบสามนะ ตัวนี้ แหวนนี่แปะที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวนี้ ให้แน่นไปเลย ตัวนี้ก็ยึดเสร็จแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ไปยึดตัวแผ่นเพจกับตัวฝาข้างนะครับ ก็ใช้ที่สามสิบนะครับ คลายน็อตตัวนี้ออก ถอดออกเลย เพื่อจะได้ง้าง liner นะครับ แผ่น liner ออกมาทำการติดตั้งแผ่นเพจได้ง่าย อ๋อ วันนี้ลมแรงมากเลย ก็อาจจะง้างเยอะหน่อยนะครับ เนี่ย นะ ต้องล้วงนะครับ ต้องง้างออกอย่างนี้แล้วก็ต้องล้วงไปหน่อยนะ ตรงที่เห็นไหมครับ สองรูนี่นะ ที่จะทำการติดตั้งแผ่นเพจ ตัวนี้เข้าไปนะครับ ให้โผล่มาอย่างนี้ เบอร์สิบสามนะครับ ตามด้วยแหวนนะ ใส่แหวนกันคลาย แล้วก็แหวนอีแปะนะครับ ทำเป็นอย่างนี้นะ สองตัว นี่ก็ทำการติดตั้งนี้ไป อาจจะลำบากนิดนึง แกะได้ตัวเดียวอ่ะเนาะ น็อตพวกนี้ก็ไม่อยากแกะนะครับ พวกนี้ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว น่าจะพอทำงานได้นะครับ พอแค่มือแหย่เข้าไปได้ แล้วก็หมุน หมุนด้วยมือเปล่าไปก่อน อ่า พอตึงมือ แล้วก็ตามด้วยอีกตัว มีสองตัวนะครับ อยู่ตัวนี้ เขาออกแบบมาตรงรุ่นนะ ตรงรูนะครับ ไม่มีการเจาะเพิ่ม ไม่มีอะไรเลยนะครับ ทำให้รถเสียหาย ตัวข้างล่างนี้อาจจะลำบากหน่อยนะ ประมาณ อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยนะ แล้วก็ย้ำนะครับ ย้ำด้วยเบอร์ประแจเบอร์สิบสาม ย้ำให้แน่นด้วยตัว ตัวแหวน อืม อืม แค่พอตึงมือนะครับ ก็จะไม่สนิทเท่าไหร่นะ นะครับ ถ้าซีเรียสนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าซีเรียสนี่ก็เอาสามารถเอามีดเฉือนออกได้นะ ถ้าต้องการให้แนบสนิทจริงๆ ผมจะต้องเฉือนดีกว่า จะได้แนบสนิทจริงๆนะครับ ผมต้องการเฉือนออกนิดนึงนะ แล้วแต่ใครว่าต้องการเฉือนไหม บางคนก็ไม่อยากตัดนะครับ แต่ผมเฉือนดีกว่า จะได้สวยงาม จะได้เข้าแบบ จะได้ล็อกสนิทสนิทเนาะ ใช้คัตเตอร์ เฉือนนิดนึง ถ้าไม่อยากตัดก็ง้างเอาก็ได้ครับ งออย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็ต้องเฉือนออก อ่าอย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ ต้องเฉือนออกคือมีดอ่า เฉือนร่องไหนก็งออ่าไดเนอร์ อ่ายึดตัวนี้กลับ อ่า พอพอตึงมือ ทีนี้เราก็มายึดตัวโชคนี้นะครับเข้ากับตัวนี้นะ เนี่ยเข้าได้เลยนะถ้าตัวนี้ไม่แน่นนะครับจะมีตัวนี้ ตัวนี้คลายออกนะก็คือเราสามารถถอดออกได้อย่างนี้ ไม่สามารถก็คือตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับตัวนี้เห็นไหมเดี๋ยวนะ เนี่ยเนี่ย จะเป็นเกลียวอยู่นะครับ ปรับนะ เราปรับยังไงก็คือเรานะ เรามาเข้าตัวนี้นะอันนี้คือ ปรับแบบอ่า ไม่พอดีนะครับปรับให้จนสลิงนี้ตึงๆแล้วก็เอาตัวนี้ให้เข้าพอดีนะครับให้ตัวนี้เข้ารูพอดีแล้วก็หมุน หมุนเข้าไป ถ้าหมุนทวนเข็มนะหมุนทวนเข็มก็คือคลายออกยิ่งห่างนะครับถ้าหมุนเข้า หมุนตามเข็มนะหมุนเข้าจน เข้ารูพอดีอาจจะอีกอ่ะเนี่ยแต่ตัวนี้พอดีเลยก็คือสุดพอดีอันนี้สุดพอดีนะหมุนไม่ได้อีกแล้วหมดเกลียวแล้ว ก็ เข้ารู เข้าตรงนี้พอดีนะครับโช๊คก็ไม่จะทำงานหนักนะถ้าเราล้างถ้าเราล้างมากไปถ้าเราเนี่ย ถ้าเราไขออกนะถ้าเราหมุนออกแล้วมันล้างมากไปมันก็จะโช๊คก็จะทำงานหนัก เอาให้แบบพอดีพอดีนะครับเนี่ย ให้เป็นหน้าที่ของสลิง อ่ะอันนี้ก็ล็อกนะครับ ให้แหวนมาสองตัวนะตัวนี้ อ่าเป็นรู้สึกจะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับเป็นแหวนพลาสติกนะ ก็คงจะ น่าจะเอาไว้ ใส่ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ตามด้วยแหวนพลาสติกเป็นแหวน น่าจะพลาสติกนะครับ นะ เนี่ยสองตัวใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยโช๊คแล้วก็ตามด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่งแหวนสองตัว ทีนี้ก็จะใช้ตัวตัวล็อกอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็เอาเข้าร่องอย่างนี้นะครับ อ่านะปากจิ้งจกจะ work กว่า อ่าเข้าล็อกอย่างนี้ เนี่ยก็จะหลวมๆหน่อยนิดนึง นะครับได้แล้วอย่างนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับตัวกรองอากาศนี่ผมยังไม่มีตะแกรงกันนะกันหนูเข้าไปอะไรอย่างนี้ที่จอดอาจจะรกร้างหรือหน้าฝนหนูอาจจะหนีขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อกันนะ กันหนูเข้าไป ซื้อมาจากร้านเดียวกันด้วยกับตัวโชคนะตัวนี้นะครับช่องอากาศใหญ่ๆอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมใช้ประแจดาวนะครับ เบอร์ ที สามสิบ นะทำการถอดน็อตตัวนี้นะครับเพื่อจะทำการแกะฝาตัวนี้ ก็ถอดเลย ของใหม่อาจจะ แน่นหน่อยอ่านิดเดียวนะครับไม่แน่นอ่า ถอดออกมาเลย ค่อนข้างยาวโอ้โหยาวมากเลยยาวเลยนะเนี่ย อ่ะทีนี้ก็ง้างๆหน่อยนิดนึงนะครับตัวนี้เขาจะมีล็อกนะมองเห็นไหมครับเนี่ยจะมีล็อกอยู่เป็นพลาสติกอ่อนๆนะง้างมาเลยอ่าทำให้หลุดล็อก ทำให้หลุดล็อกนะครับ หลุดล็อกอ่ะแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับเขาจะมีล็อกข้างล่างข้างบนอย่างนี้เห็นไหม ก็คือใส่ตัวนี้ให้เข้าไปในล็อก ตัวนี้ นะครับเนี่ย ทั้งล่างทั้งบนนะ อย่างนี้เลยนะ ทั้งล่างทั้งบนนะแล้วก็ค่อยใส่ฝานี้เข้าไปอีกทีหนึ่ง ใส่แผ่นครอบยางคืนไป ใส่แค่เข้าล็อกนะครับทั้งล่างทั้งบน ก็ ขันน็อตเหมือนเดิมนะครับ ดัดมา หย่อนน็อตไว้เหมือนเดิม ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะแล้วก็ นะใส่แล้วก็จะประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตัวแผ่นตะแกรงกันหนูนะช่องตัวกรองอากาศของ Ford Next Gen นะอันนี้ก็จะประมาณนี้ อุปกรณ์ต่อไปที่ผมจะติดตั้งก็คือตัวโช๊คฝากระโปรงหน้ายี่ห้อ aeroklas ที่ผมซื้อมาเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้ง Ranger แล้วก็ Ranger Raptor แล้วก็ตัว Everest ด้วยนะครับ เป็น Ford Next Gen ใส่ได้ทั้งสามรุ่นเลยประแจครับเครื่องมือที่ใช้นะก็มีเบอร์สิบสามกับเบอร์สิบการติดตั้งเขาก็มีใบคู่มือมาให้แล้วติดตั้งยังไงยังไงติดตั้งแผ่นอย่างนี้คืออะไรนะครับติดตั้งตามที่เขาบอกอะไรประมาณนี้ชุดสองคู่นะ อาร์ แอล อาร์ แอล เราดูยังไงก็คือเรานั่งขับรถขวามือเราอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ก็คือฝั่งซ้ายฝั่งนู้นก็คือฝั่งขวามือนั่นเองถ้าเราหันหน้าเข้าหารถเนี่ยฝั่งขวาจะอยู่ซ้ายมือเราส่วนฝั่งซ้ายจะอยู่ขวามือเรา ก็คือนี้ L ก็เอาไว้ทางนี้ นะส่วน R ก็คือเอาไว้ฝั่งคนขับนั่นเอง แยกเป็นชุดไป อันนี้ฝั่ง L นะครับ ส่วนอันนี้ฝั่ง R เราต้องมาคลายน็อตตรงนี้นะครับ เนี่ยคลายน็อตตัวนี้ออก เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคลายออกนิดนึงนะใช้ประแจเบอร์สิบสามเพื่อจะยึดแผ่นเพจแล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบ ยึดตรงนี้ข้างบนอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วใส่ตัวข้างซ้ายก่อนก็ได้ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับก็จะมีเสียงฟู่ๆหน่อยนะครับ อ่ายึดแผ่นเพจก่อน นะแผ่นเพจ นะครับ L นะนี่คือ L คลายน็อตตัวนี้ออกมานะครับใช้เบอร์สิบ เขาจะมีน็อตเบอร์สิบตัวนี้ แล้วก็มีแหวนด้วยนะชุดหนึ่ง อ่ามีแหวนกันคลายแล้วก็มีแหวนอีแปะเป็นชุดนี้ นี่นะครับเนี่ยวางไว้ก่อนนะวางไว้ตรงไหนก็ได้ ส่วนตัวโช้คอย่าเพิ่งยุ่งนะครับเอาตรงนี้ก่อน ยึดแผ่นค้ำก่อนทีนี้ก็ ใช้ประแจเบอร์สิบสามนะครับคลาย คลายน็อตตัวนี้นะครับ คลายออกเลยนะนี่เห็นไหม คลายออกพอให้แผ่นเพจนี้สอดเข้าไปได้นะ ใช้ประแจปากตายน่าจะ ง่ายกว่านะครับถ้าเป็นบล็อกน่าจะเข้าไม่ได้เพราะติดกล่องครับวิธีเอาใส่ก็คือเอาตัวนี้นะครับคลายน็อตออกเยอะๆหน่อยแล้วก็เฉียงอย่างนี้นะครับแล้วค่อยดันมาดันมาอย่างนี้นะครับเอาให้ตรงกลางแล้วก็ใส่น็อตเบอร์สิบ การยึดตัวนี้ พอตึงมือก่อนนะครับ เอาทีนี้ก็ขันตัว ของรถนะครับอ่าขันแน่นๆ แผ่นเพจตัวนี้จะค้ำกับตัวถังรถนะอันนี้เราก็สามารถติดตั้งแผ่นกันฝุ่นได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมาเสริมตัวนี้เพิ่มมีแค่น็อตตัวเดียวตัวนี้มีแผ่นตัวนี้ค้ำกับตัวรถก็แข็งแรงนะครับ อ่าเขาให้จระบีมาอยู่นิดนึงนะ เราไม่ต้องหยอดนะครับข้างใน ตบเข้าไปเลยก็ได้นะครับนะตบเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยเอามือดันนิดนึงก็เสร็จแล้ว ยี่ห้อจะต้องหันมาอย่างนี้นะถึงจะถูกข้างว่าเป็นข้าง L นะครับ เนี่ย นี่ฝั่ง L นะทีนี้เราจะมาติดตั้งชุดนี้ เข้ากับตัวตัวนี้ ชุดนี้จะมีหัวนะครับตัวนี้ ตอนเราใส่นะครับ เอาตัวนี้ เข้ารูนี้ก่อน นะครับ ใส่อย่างนี้ นะเนี่ยแหย่รูนี้ก่อนนะครับเนี่ย แล้วก็ ตามด้วยแหวนอีแปะ แหวนกันคาย น็อตเบอร์สิบ ใส่ไปก่อนนะครับเพื่อกันนะกันหลุด ไหลเข้ากระโปรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะนี่เอาพอหลวมๆนะ ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ไหลลงไปโน่นนะครับไหลลงไปในกระโปรงนี้เรียบร้อยเลยนะ ใส่ตรงนี้มาให้ดูตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้นะครับให้ไปดูกับตรงนี้หมุนเอา นะเนี่ย ก็จะตรงแล้วแล้วทีนี้เราค่อยใส่ชุดหัวเนี่ย ค่อยใส่ชุดหัวนี้เข้าไป อย่างนี้ อ่าทีนี้ก็ขันให้แน่นนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ย เนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เบอร์น่าจะเบอร์สิบอันนี้เบอร์สิบสาม อ่ะพอตึงมือ อ๋ออันนี้เบอร์สิบสามเหมือนกัน ไม่ใช่สิบสามน่าจะเป็นสิบสองเลยนะเนี่ย แสดงว่าชุดนี้ประแจก็อาจจะใช้ได้เบอร์ประแจปากตายเป็นชุดจะดีนะ หรือไม่งั้นก็ใช้อย่างนี้ประแจเลื่อนเอานะครับสิบสิบสองสิบสาม ใช้ประมาณนี้ ยึดเสร็จไปข้างหนึ่งอย่าเพิ่งใส่โชคนะครับ นะเอาไว้นี้ก่อนเราค่อยยกใส่ทีเดียวนะ เราไปติดตั้งฝั่งขวาก่อนฝั่งซ้ายนี่คือติดตั้งเสร็จแล้วเอาไว้อย่างนี้ ทำเหมือนกันครับคลาย คลายประแจสิบสาม ไหนน็อตสิบสามออก อ่ะพอประมาณไม่ต้องห่างมาก อ่ะเอาชุดนี้ออกมา แล้วก็ถอดน็อตเบอร์สิบออก ชุดน็อตเบอร์สิบนะครับอ่ะ วางไว้ตรงไหนก็ได้อ่าอย่างนี้ ทีนี้ก็ใส่ ข้างหลังมาได้นะครับ ส่วนตัวโน้นต้องใส่จากข้างหน้าตัวฝั่งซ้ายส่วนตัวฝั่งขวาต้องเอาไปจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้นะก็ลองพลิกแพลงดูนะครับว่า เข้าได้ด้านไหนด้านไหนอะไรอย่างนี้ อ่ะใส่น็อตเบอร์สิบ เพราะตัวนี้ติดอันนี้ หมุนด้วยมือก่อนครับจะได้ไม่ปีนเกลียว ปรับให้ได้ตรงมุม แล้วก็ดันดันลงไปข้างล่างให้สุด จะได้ยันกับตัว แท่นเครื่อง ยึดแน่น ยึดแน่นพร้อมกัน ให้ยี่ห้อหันออกมาทางนี้นะ ตบหัวนะครับดันเข้าไปนิดนึงไม่ต้องตบแรงนะครับแค่มือกดก็เข้าไปแล้วนะไม่ต้องไปง้างอะไรเลยนะครับตอนเราออกค่อยง้างนะไอ้ตัวนี้แต่ว่าตอนเราเข้าเนี่ยดันเข้าไปเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวยึด ตัวยึดโชคเนี่ยเอาออกเหมือนกัน ออกอย่างนี้นะ จากนั้นก็ เอาตัวนี้นะครับตัวผู้นี้นะน็อตตัวผู้นี้เอาแหย่เข้ามาในรูนี้ เพื่อการหลุดเข้าไปข้างในนะอ่า แล้วก็ เอาแหวนกับน็อตมาใส่ ใส่พอรวมๆไปก่อนนะครับ ให้ตัวนี้อ่าทีนี้ก็เอาตัว ตัวหมุดยึดโชคเนี่ย นะ ปรับตัวนี้ให้ตรงรู อ่าหมุนเข้าไป อ่าอย่างนี้ ขันแน่น ทั้งสองตัว ให้แหวนกันคลายมาด้วยก็จะยึดแน่นนะครับ มันก็จะไม่หลวมมันจะไม่หลุด อ่า อ่าเสร็จ ทีนี้ก็ทำการยึดตัวโช๊คเข้ากับหัวนะตัวนี้ ใช้สองคนนะครับเพราะว่าจะต้องมีการยกฝากระโปรงขึ้นนิดนึงนะซึ่งจะเกินไม้ค้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายกคนเดียวก็อาจจะลำบากนะเพราะฉะนั้นต้องมีสองคนใส่พร้อมกันนะครับ อ่ายกขึ้นแล้วก็ปลดต้องปลดนี้ออกก่อนนะ แล้วก็เอาหัวเอาโช๊คนะครับเข้าตัวนี้ มือดันเข้าไปเลยนะครับนะก็จะก๊อกเลยนะอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ก็อยู่แล้วนะครับไม่โดดแล้วนะ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเข้าไปแล้วนะ อันนี้ไม้ค้ำนี่ก็ไม่ต้องใช้หรืออาจจะเอาไว้ใช้กรณีอาจจะค้ำไว้อย่างงี้กันกันแบบโชคเสียหายอะไรอย่างเงี้ย หรือมันโดดลงมานะ อย่างงี้อย่างนี้ก็พับไว้ได้เลยนะครับ ปิดตรงนี้เหมือนเดิมนะ นะครับเห็นไหม ฝาจะดีดขึ้นเยอะกว่ากันนะ กดคลายล็อกแล้วก็เอาขึ้นประมาณเขาบอกว่าประมาณสามสิบเซนนะครับ ฟุตหนึ่ง โชคจะดีดขึ้นไปเอง อย่างนี้นะก็จะค้ำไว้อย่างนี้ นะ การให้ตัวด้วย ครับอันนี้ก็จะอย่างนี้ ก็จะเป็นค้ำไว้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปยกให้หนักนะเอามาอย่างนี้อ่าแล้วก็ดันขึ้นไป เห็นไหม เราไม่ต้องไปยันหนักๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเนี่ย ไม้ตัวนี้ก็เอาไว้เป็นกรณีฉุกเฉินเวลาเราซ่อมงานเราก็มาค้ำไว้อย่างนี้กันพลาดกันอุบัติเหตุ อ่า นี่ก็ได้แล้วนั่นก็เป็นการเรียบร้อยนะครับติดตั้งอุปกรณ์ทั้งสามตัวนะป้องกันหนูเข้ากรองอากาศนะครับตัวนี้ก็เสร็จแล้ว ก็โชคฝากระโปรงหน้าก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าปิดก็ปิดเหมือนเดิม เบามือด้วยนะครับไม่ต้องไปจับยก ตัวโชคฝากระบะท้ายก็ติดตั้งเสร็จนะครับอ่าก็ปิดเบาๆมือเหมือนเดิมนะ เปิดก็ อย่างนี้ นะก็ถือว่าเป็นอ c เซสซอรี่อุปกรณ์เสริมนะครับ ที่ทำให้เราสะดวกสบายนะการใช้งานการอะไรก็สะดวกสบายขึ้นนะ อุปกรณ์เสริมที่ อาจจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อมาติดตั้งเพิ่มนะครับ